ใส่แต่ข้าวอย่างเดียวเป็นประจำไม่ใส่ของหวานของคาวเลย จะมีผลในชาตินี้และชาติหน้าอย่างไรคะคุณโยม ไม่ใช่ว่าเราใส่ข้าวเราจะได้ข้าว เราใส่กับแกงไก่ก็ได้แกงไก่ แกงเขียวหวานก็ได้แกงเขียวหวานไม่ได้เป็นอย่างนั้น แต่ว่าผลบุญที่ส่งขึ้นเราจะได้รับมากกว่าที่เราเองให้ไปอีกมากมายนัก เช่นว่าเราทำบุญด้วยข้าวปลาอาหารเนี่ยไปเกิดบนสวรรค์โอ้โหโภชนะที่วิจิตรงดงามรสเลิศเนี่ยก็จะบังเกิดขึ้นกับเรามากมาย แล้วไม่เฉพาะอาหารอย่างเดียว แม้แต่วิมานที่งดงามก็เกิดขึ้นภพชาติต่อไปเราก็มีที่อยู่อาศัยมีทรัพย์สมบัติมีข้าวปลาอาหารที่บริบูรณ์มีสุขภาพแข็งแรงงั้นบุญเกิดแล้วส่งผลรอบด้าน อย่ากังวลจนเกินไป ถ้าฐานะเราเองไม่พร้อมสภาวะไม่พร้อมต้องใส่แต่ข้าวก็ใส่ข้าวแต่ถ้าเกิดทำได้เราก็ใส่ให้ครบ ทำตามความพร้อมของเราเท่านั้นเองแล้วให้สบายใจ